มองผ่านค่ะเนี่ยก็เลยแอบนอยๆอะไรอย่างเงี้ยแอบน้อยๆก็ไม่ชอบการเปรียบเทียบครับแต่ก็ไม่มีอะไรค่ะแต่ละคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นได้นะคะออกความคิดเห็นได้แต่ว่าไม่เปรียบเทียบกันดีกว่านะคะเพราะว่าเด็กทุกคนในค่ายเขาก็รักกันดีนะคะ อย่าทำแบบนี้มันจะทำให้เด็กอ่ะมันจะทำให้เด็กไม่ชอบกันแล้วมันจะทำให้เด็กมีปัญหากันเพราะการเปรียบเทียบนี่แหละไม่ว่าจะเอาใครมาเปรียบเทียบกับหนูเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครก็เหมือนกันนะคะมันไม่ดีมันไม่น่ารักนะคะทุกคนมันสามารถทำให้ค่ายเราแตกแยกกันได้นะคะฉะนั้นอ่ะถ้ารักลูกๆถ้ารักแบบบ้านฮักใครบ้านฮักใครบ้านฮักใครถ้ารักใครอ่ะคืออยากให้แบบกลมเกลียวอยากให้สามัคคีกันอยากให้แบบว่ารักกันไม่ใช่แบบอวยลูกผิดๆหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นการทำให้แบบเด็กมีความคิดที่แบบบางคนอ่ะคิดไม่ได้อย่างนี้ก็แบบคิดลบไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะมีได้นะคะฉะนั้นอ่ะเราพยายามให้กำลังใจกันดีกว่าเพราะทุกคนก็อยู่ในค่ายเดียวกันเราไม่ได้มาแข่งขันกันนะคะเรามาสร้างความสนุกสนานเรามาสร้างผลงานนะคะเรามาหาเงินเรามาหาความฝันเรามาตามหาความฝันตัวเองเรามาแบบเพื่อที่เราจะแบบ ได้มอบความสนุก ความสุขให้สำหรับ FC นะคะ FC รักก็ รักอยู่ในมุมที่เรารักที่เราเอ็นดูแล้วก็บอกสอนกันดีกว่านะคะการเปรียบเทียบมันไม่ดีหรอกจริงๆ ใครจะว่ายังไงก็ช่างขอให้เราหนักแน่นเข้าไว้นะคะขอบคุณค่ะ แม่ออกจากไลฟ์ก่อนนะฝนตกมากโอเคค่ะแม่รอเบิ่งอยู่เมื่อคืนขอบคุณค่ะ คนคิดมันบ่คือกันค่ะแม่หนูปล่อยว่างค่ะหนูก็ปล่อยวาง ถ้ามีเวลาว่างอยากให้เด็กๆโตเกียวเข้าไปฟังบอสโน้ตไลฟ์เมื่อคืนบอสโน้ตพูดดีมากๆได้ค่ะ ถ้ามีเวลาหนูสิเข้าไปเบิ่งอยู่ค่ะ ลูกๆสวยคนละแบบใช่ค่ะ ลูกๆสวยคนละแบบจ้า เอาดาวเรืองดิมันจะได้รุ่งเรือง กำลังจะไปภูผาม่านค่ะไปถ่ายคอนเทนต์ค่ะ คนเรามีดีคนละแบบอย่าไปฟังเขาเลยครับ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ FC ที่ส่งมาให้ด้วยขอบคุณทั้งคนที่หวังดีแล้วก็ไม่หวังดีนะคะแต่ก็ หนูก็ยังเป็นหนูแบบนี้ค่ะ มันคือตัวตนของหนู มันบ่ผิดมันคือตัวตนของหนูตัวตนของหนูออกมาแบบนี้ตั้งแต่แรกตั้งแต่เมื่อที่หนูเข้าไปประกวดแล้ว นะคะถ้าหนูประกวดถ้าหนูรู้ว่าต้องประกวดเสียงอ่ะหนูไม่ไปหรอกแต่หนูแค่แบบไปโชว์ศักยภาพของตัวเองว่าหนูเป็นสายนี้นะอะไรอย่างนี้ นะคะ ก็เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าหนูเป็นสาย entertain สายแบบนี้อยู่แล้ว นะคะ เขาก็ได้ make ขึ้นแหมอ่ะมันคือตัวตนของเรา จะให้เราทิ้งตัวตนเรามันก็ไม่ใช่ถูกไหมทำอะไรที่มันไม่ใช่ตัวตนของเรามันก็ไม่มีความสุขหรอก อยากเห็นตอนลูกสาวใส่ชุดตุ๊กตาบาร์บี้คือสิเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ แม่เบิ่งหน้าหนูก่อนสิมันคือตุ๊กตาบาร์บี้อีหยังตุ๊กตาผีน่ะคืออยู่ อ้ายจงกรีดมันออกมา สิว่าดูแต่งตัวคือตุ๊กตาบาร์บี้ยังแม่เบิ่งหน้าหนูเนี่ย หน้าหนูนี่ว่านเงินศูนย์คนมาเป็น10 ปี10 ศาสตร์พุ่นหน้าหนูมันเป็นแบบนี้มันจะน่ารักเหรอคะแต่หนูจะลองดูนะเผื่อมันได้นะเผื่อมันเข้า กำลังไปภูผาม่านค่ะ <laughs> เราผีแล้วหัวหนูเลย <laughs> แบบนี้ดีแล้วขอบคุณครับ เมื่อคืนชุดน่ารักมากขอบคุณค่ะ ก็มีเซ็กซี่บ้างอะไรบ้างนะคะเรื่องชุดเรื่องอะไรแบบนี้คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่า character ของเจนนี่เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะเป็นแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ทุกชุดนะคะที่หนูใส่ นะคะ ทุกชุดที่หนูใส่ ไม่ได้มีผลอะไรต่อค่ายนะคะ ค่ายยังไม่ได้ว่าอะไรนะคะเพราะว่าลุคของหนูเป็นแบบนี้นะคะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรจ้า ตุ๊กตาผีคำวะอีหลีแม่ มันสิคือเวลาบาร์บี้นะเป็นตาบาแบะแม่ ชอบตอนเจนนี่ร้องเพลงกับก้องวายุมากๆเลยขอบคุณค่ะ จริงๆเพลงกับก้องวายุเป็นเพลงที่หนูไม่ถนัดเลยนะคะหนูทำไม่เป็นหนู innocent มากนะคะ อะไรแบบนั้นทำไม่เป็นมันเป็นการที่ฝืนใจหนูมากเลยนะคะเพลงนี้ <laughs> วันนี้ไม่มีงานหรอคะไม่ค่ะ ไม่จริงเจนนี่น่ารักลูกสวยแซ่บแบบไหนก็สวยแต่งหน้า ยิ่งแต่งหน้าแบบนี้ยิ่งน่ารักขอบคุณครับ คิดได้คิดเป็นอย่าหวั่นไหวแค่คอมเมนต์คนสองคนในเมื่อเราเป็นศิลปินที่ดีอย่าตอบโต้สร้างมิตรมากกว่าศัตรูขอบคุณค่ะพี่ศรียอดกุมาร ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะหนูก็รับทุกคำติชมเลยเอาติคำติชมมาก็คือบอกหนูได้เลยบอกหนูบอกได้หมดเลยนะหนูสามารถรับฟังทุกคำติชมแล้วมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แต่แบบว่า ด่าแน่ใส่คำบอกที่บ่สุภาพแน่ใส่คำบอกที่แบบบางคำพูดมันเป็นคำพูดที่รุนแรงแล้วก็เป็นบางคำพูดที่มันต่ำอย่างเงี้ยหนูรับไม่ได้ นะคะเพราะว่า หนูก็มีศักดิ์ศรีของหนูเหมือนกันเนาะอยู่สิมาด่าหนูสิมันก็บ่แม่นแนวหนูบ่ได้เฮ็ดหยังให้ แต่งไปเลยค่ะน่ารักไม่โป๊ขอบคุณค่ะก็แต่งพอดีแต่งพอดีกับค่ายนะคะแต่งพอดีกับค่ายไม่ได้โป๊ไม่ได้อะไรแล้วก็แต่งลูกาลเทศะอยู่ครับ อาจจะแบบว่าหนูมีหน้าอกนั่นบ่มันก็ได้ดูโป๊กว่าคนอื่นสิเนี่ยเกี่ยวป่ะคะ เดินทางไปสมุยพรุ่งนี้ตอนเช้าจ้า น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะแต่งเหมือนวันที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับน้องยูริครั้งแรก ในวันนั้นสวยหวานเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้โอเค โอเคค่ะชุดนั้นก็ตัดมา 5,000 กว่าค่ะ โอเคค่ะ ยอมรับปรับปรุงแก้ไขอย่างมืออาชีพขอบคุณค่ะมามี รักนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะหนูปักลิงก์ให้แล้วนะคะเข้าไปซื้อเลยไปซื้อมืองานนี่เขาว่าท่านมูเด้อเขาบ่เห็นปากขอนหน่อยเด้อน่ะ บ่เห็นปากขอนหน่อยนักร้องไส้วงโตเกียวเด้อ บอสสิบ่ได้ใส่อันอุ้ยมีแต่คนถามเบิ่งสุดไหวน้ำบอสแน่ๆเลย ผู้ใดอยากเห็นบอสใส่สุดไหวน้ำอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะหนูปักลิงก์ให้แล้วนะคะ แต่งอะไรก็ขอให้ save ตัวเองไม่เป็นผลต่อ ค่ายก็จบค่ะ safe ค่ะหนูจะแจ้งก่อนนะคะว่าทุกชุดที่หนูใส่หนูจะมีถุงน่องแล้วซึ่งถุงน่องหนูเป็นถุงน่องที่หนูสั่งมาจากต่างประเทศถุงน่องตัวนี้นะคะแม้กระทั่งห้อยดากแตกก็บ่เห็นค่ะ หนูบอกเลย ผู้ใดมีดากดงดากดำดากร้ายนี่ดากเป็นซิ้วหรือว่าห้อยแตกบ่เห็นเลยค่ะ เพราะว่ามันหนามากมันไม่เห็นเลยแม้กระทั่งใส่กางเกงในสีอะไรก็ไม่เห็นแล้วหนูใส่ถุงน่องแล้วหนูก็ใส่ซับในอีกทีหนึ่งนะคะเป็นกางเกงซับในอีกทีหนึ่งถ้าแบบดำๆเห็นเป็นดำๆข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็คือกางเกงซับในของหนูนะคะ เราอกใหญ่ใส่อะไรก็โป๊ใช่ค่ะมันเลยดูเหมือนโป๊อะไรอย่างเงี้ย ก็หนูสิใส่สุดใดนี่3 สั้น 4 สั้นพุ่นนะแม่มันบ่เห็นหนูดอกนะบ่ได้มีผู้ใดเห็นขาอ่อนหนูง่ายๆดอก แม่นจ้าใส่สิน <laughs> ใส่สินแล้วก็เสื้อคอกระเช้า ชุดแมซี่ไปเลยจบๆเนาะ ชุดแม่ชีไปเลยจบๆมันจะซื้อไว้ทุกสีเลย เจนนี่ลุคใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม คิดว่าย่ำเดาเนี่ยเนาะขันใส่สินยาวๆเนี่ย ชิดองเด ไปฟู้ดแลนด์มาทั้งหิวของทั้งเบิงสู่ชีวิตค่ะเลิศ เลิศมามีเลิศ โดยรวมสวยแล้วจ้าขอบคุณค่ะพี่สมปองเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณครับ ซื้อบัตรเด้อซื้อบัตรเด้อไปหอดไกลมือนี่เขา